同学们好，现在我们开始学第一课啊。今天我们要学的事情就是问句和文句，我们要连一起学习的。啊，好的，那我们先อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาสอนเรื่อง อุปกรณ์เครื่องเขียน แล้วก็จะเป็นประโยคคำถามสักหนึ่งประโยคให้นักเรียนไปใช้ประกอบกับตัวนั้นนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ประโยคคำถามกันก่อนเนาะ ประโยคคำถามวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรเป็นคำถามแบบเบสิกมากเลย อันนี้ก็คือ问句นะคะ问句แปลว่าประโยคคำถามเนาะอืมประโยคคำถามที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ这是什么这是什么แปลว่า นี่คืออะไร อ่านักเรียนออกเสียงพร้อมกันค่ะ这是什么这是什么อ่าออกเสียงพร้อมกันค่ะ อ่าเป็นไงยากไหมคะอ่าต่อมา คำต่อมา那是什么เด็กๆดูปากเราซื้อนะคะ那是什么那是什么อ่า那是什么แปลว่านั่นคืออะไร这是什么แปลว่านี่คืออะไร这是什么นี่คืออะไร那是什么นั่นคืออะไรนะคะอ่าเรามาดูความหมายกันดีกว่าอ่าคำว่าหน้า จะแปลว่านั่น那是什么นั่นคืออะไร ก็คือเขาแปลตามตัวเลยค่ะหน้าแปลว่านั่น这แปลว่าชื่อแปลว่านี่这แปลว่านี่这แปลว่านี่หรือว่านี้นะคะ这是什么แปลว่านี่คืออะไรอ่าต่อมาคำว่า是是แปลว่าเป็นหรือคืออ่าพอเขามารวมกัน这是แปลว่านี่คือ那是แปลว่านั่นคือใช่ไหมคะ อ่าต่อมาคำสุดท้าย什么คำสุดท้ายของ问句หรือว่าประโยคคำถามนะคะ什么แปลว่าอะไร什么แปลว่าอะไร อ่า什么แปลว่าอะไร อ่าทีนี้เราจะเรียนเรื่อง อ่าพอเราเรียนประโยคคำถามเสร็จเราจะมาเรียนคำนามกันสิคำนามที่เราจะเรียนวันนี้เป็นเรื่องของเหวิน เหวินจี้หรือว่าเครื่องเขียนนะคะที่เราใช้ในห้องเรียนเรานี่แหละอ่าที่เราใช้ในห้องเรียนเราก็คือ เหวินจี้เนาะเหวินจี้อ่า อ่าโอเคคำแรก อ่าคำนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียนลองอ่านสิ อ่าคำนี้จะอ่านว่าเชียนปี เชียนปีเชียนปีแปลว่าอะไรคะ เชียนปีคือดินสออ่าเชียนปีคือดินสอ อ่า เชียนปี่คือดินสอนะคะ ต่อมา ปี่ ปี่ อ่า ปี่คืออะไรคะ ปี่ อ่า ในรูปคืออะไรลูก อ่า ในรูปก็คือปากกา ปี่ก็คือปากกานะคะ ปี่ก็คือปากกา อ่า ปี่คือปากกา อ่า ต่อมา เซียงผี เซียงผี อ่า นักเรียนออกเสียงพร้อมกันสามรอบค่ะ เซียงผี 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 อ่า เซียงผีก็คืออะไรคะ อ่า คือยางลบนะคะ ยางลบ อ่า ต่อมา ล่าปี่ ล่าปี่ ล่าปี่คืออะไรคะ อ่า ล่าปี่ก็คือดินสอสีนั่นเอง ล่าปี่ก็คือดินสอสีนั่นเองนะคะ ล่าปี่ดินสอสี ล่าปี่ดินสอสีหรือว่าสีนั่นเองเนาะ ต่อมา 修正液修正液 อ่า ออกเสียงพร้อมกันสามรอบค่ะ 修正液修正液修正液 อ่า นักเรียนมีไหม 修正液 อ่า มีเนาะ อ่า ต่อมา 尺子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 แปลว่าอะไรคะ อ่า 尺子คือไม้บรรทัดนั่นเอง 尺子คือไม้บรรทัดนะคะ ต่อมา 卷笔刀卷笔刀 อ่า คำนี้ออกเสียงว่า 卷笔刀 นะคะ จะแปลว่ากบเหลาดินสอ อ่า คำที่เราซื้อพูดมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือคำที่เป็นของที่นักเรียนมีทั้งนั้นเลยนะลูก อ่า โอเค ทีนี้เรามาออกเสียงคำนี้พร้อมกันสามรอบนะคะ 卷笔刀卷笔刀卷笔刀 อ่า เป็นไงยากไหมคะ ยากไหมคะ 卷笔刀 อ่า โอเค ถ้างั้นวันนี้ เราชื่อจะ ออกเสียง แล้วให้เด็กๆอ่ะเขียนคำแปลเป็นภาษาไทยนะลูก เราจะออกเสียงแล้วให้เด็กๆเขียนคำแปลเป็นภาษาไทยดูซิว่าเด็กๆอ่ะจะจำได้ไหมว่าเราซื้อพูดคำว่าอะไรบ้าง อ่าโอเค